ข่าวดีเกษตรกรฟังด่วนเลยนะคะ ธกสนัดโอนแล้ว วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ รับสูงสุดครัวเรือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะหลังจากที่หลายๆคนนะคะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ชาวนาชาวไร่นะคะ ที่ปลูกข้าวโพดนะคะ ก็ได้สอบถามทางแฟนเพจกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าให้ทางช่องของเรานะคะ ตามเงินประกันราคาข้าวโพดให้หน่อยนะคะ ส่วนต่างข้าวโพดนะคะ ก็มีความคืบหน้ามาฝากกันแล้วนะคะ วันนี้ก่อนรับชมนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ จากการที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เดินหน้านโยบายปีสอง โครงการประกันรายได้เกษตรกรนั้น ล่าสุดนะคะ กระทรวงพาณิชย์ได้เคาะเงินจ่ายส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดนะคะ งวดที่สี่ ของโครงการประกันรายได้ปีที่สอง ในอัตรากิโลกรัมละ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทนะคะ โดยจ่ายให้กับเกษตรกรที่ระบุวันเก็บเกี่ยว ยี่สิบ มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ ทำให้เกษตรกรนะคะ ได้รับเงินชดเชยสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทกันเลยทีเดียวนะคะ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ นางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยว่านายวัฒศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวโพดสัตว์เลี้ยง ได้ลงนามในประกาศเรื่องการกำหนด ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่าง ราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดสัตว์เลี้ยง ปี หกสามทับหกสี่ แล้วนะคะ โดยมีมติให้จ่ายเงินส่วนต่างงวดที่สี่ของโครงการประกันรายได้ปีที่สอง ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดสัตว์เลี้ยงที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน หกสาม และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ ในอัตรากิโลกรัมละ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทนะคะ ทั้งนี้คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง ระบุคำนวณปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะคะ ได้ใช้วิธีการเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปี เทียบเคียงคือปี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ เจ็ดร้อยสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่นะคะ คูณด้วยจำนวนไร่ตามที่เกษตรกรได้ขึ้นทะเบียนไว้นะคะ แต่ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่นะคะ สำหรับการกำหนดราคาอ้างอิง คณะอนุกรรมการกำกับดูแลนะคะ ได้ใช้ราคารับซื้อข้าวโพดสัตว์เลี้ยง ความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของกรมการค้าภายใน เฉลี่ยจากจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตข้าวโพดสำคัญ สิบ จังหวัดนะคะ ก็ได้แก่ เพชรบูรณ์ นครราชสีมา น่าน ตาก เลย เชียงราย ลพบุรี นครสวรรค์ พิษณุโลก และแพร่นะคะ เฉลี่ยย้อนหลัง สามสิบ วัน เพื่อคำนวณการจ่ายส่วนต่างนี้ โดยงวดที่สี่นี้นะคะ ที่กำลังจะจ่ายนี้มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดสี่สอง บาทนะคะ ต่อกิโลกรัมนะคะ จึงมีส่วนต่างอยู่ที่กิโลกรัมละ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทนะคะ จากราคาเป้าหมายก็คือ แปดจุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ โดยจะเฉลี่ยเดือนละครั้งทุกวันที่ ยี่สิบ นะคะ จนสิ้นสุดโครงการก็จะมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดทั้งประเทศทั้งหมดนะคะ สี่จุดห้า แสนครัวเรือน ปลูกมากที่สุดก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์ ตาก เชียงรายนะคะ แล้วก็กระจายอยู่ใน สิบเจ็ด จังหวัดทางภาคเหนือ กับหลายจังหวัดในทางภาคอีสานนะคะ แล้วก็มีภูมิภาคอื่นๆด้วยเล็กน้อยนะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดสัตว์เลี้ยงปีสอง คือปี หกสามทับหกสี่ นะคะ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ดำเนินโครงการเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกสาม นะคะ ในกรอบวงเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือด้านรายได้ให้กับเกษตรกร ทั้งนี้นะคะ เกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดสัตว์เลี้ยงนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินรายได้ข้าวโพดด้วยตนเองนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปนะคะ ที่ลิงก์เว็บไซต์ของธนาคารธกส เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ดังกล่าวให้นะคะ ก็จะมีช่องให้กรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเงินเข้าระบบแล้ว จะมีการแจ้งว่าโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้านะคะ ก็ให้รอข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ซึ่งธกสจะทำการโอนให้เสร็จสิ้นภายใน สาม วันทำการที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นๆนะคะ จะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบนะคะ สวัสดีค่ะ